สวัสดีเพื่อนๆพี่น้องฟุตบอลไทยทุกๆท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เอ ดี บอลไทย คลิปนี้เรามาพบกันหลังเกมในทุกสัปดาห์เช่นเคยนะครับผมหลังจากที่นักเตะไทยนั้นในต่างแดนได้โชว์ฟอร์มทำผลงานลงสนามกันไปทุกคน ว่านักเตะสายเลือดไทยแต่ละคนนะมีผลงานเป็นอย่างไรกันบ้างก่อนที่จะไปรับชมเรื่องราวในคลิปฝากกดไลค์ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม เรามาเริ่มต้นกันที่ทางฝั่งของประเทศเบลเยียมกันก่อนในศึกจูบิเลโปรลีกของเบลเยียมนัดที่แปดของฤดูกาลในเกมที่เอชลูเวนนั้นเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของคอร์ทไรท์เกมนี้เฮดโค้ชอย่างทางด้านของออสการ์กาเซียตัดสินใจตัดชื่อเจ้าแบงค์สุรเหมือนตาในช่วงตอนวอร์มทำให้ทางด้านของเจ้าแบงค์นั้นไม่มีชื่อทั้งตัวจริงและตัวสำรองในเกมนัดนี้โดยในเกมนี้เป็นเจ้าบ้านเอชลูเวนนั้นเป็นฝ่ายที่ครองบอลบุกได้ดีกว่าแต่กลายเป็นฝ่ายที่ต้องตามหลังไปก่อนจากประตูในครึ่งเวลาหลังดีออนเดอร์เนฟที่เก็บจังหวะเคลียร์บอลไม่ขาดของแนวรับเอชลูเวน แล้วกระชากหนีตัวประกบก่อนตัดสินใจยิงด้วยขวาจากนอกกรอบแต่บอลไปฉลับแนวรับของลูเวนบอลเปลี่ยนทางเด้งเข้าประตูไปในนาทีที่ห้าสิบเจ็ดแต่เจ้าบ้านก็ตามหลังได้ไม่นานก็มาได้ประตูตีเสมออย่างรวดเร็วจากจังหวะความผิดพลาดของแนวรับของคอตไรท์จ่ายบอลพลาดหน้ากรอบเขตโทษกลายเป็นทางฝั่งของเบอร์เกอร์แฟตเรสที่ฉกบอลมาได้แล้วปาดเข้าในมาให้กับทางด้านของโคนันเอนดรียิงประตูตีเสมอเข้าไปเป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่งในนาทีที่หกสิบสองแต่ว่าหลังจากตีเสมอได้ลูเวนก็ไม่สามารถทำเกมบุกเข้าไปได้ดีพอจบเกมเอชลูเวนนั้นเปิดบ้านเสมอกับคอร์ทไรท์หนึ่งประตูต่อหนึ่งและหนึ่งคะแนนในเกมนี้ส่งให้ลูเวนนั้นมีเพิ่มเป็นสิบเอ็ดคะแนนหล่นไปอยู่อันดับที่สิบเอ็ดของตารางส่วนโปรแกรมนัดถัดไปของเอชลูเวนนั้นจะต้องบุกไปเยือนทีมอันดับที่สองของตารางอย่างทางด้านของเกนในคืนวันอาทิตย์ที่ยี่สิบเก้ากันยายนเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาประเทศไทยเรามาส่งกำลังใจเอาใจช่วยเจ้าแบงค์ให้ได้โอกาสลงสนามในเกมนัดถัดไปกันให้ได้นะครับผม ต่อไปเรามาพูดถึงทางฝั่งประเทศเดนมาร์กกันบ้างในเกมที่โอบีโอเรนเซ่นั้นต้นสังกัดของลูโซนิโคลัสมิเคลสันลงสนามในเกมนัดสุดสัปดาห์สู้ศึกลีกดอของเดนมาร์กโดยเกมนัดนี้นะทีม โอ บี ยังคงไว้ใจให้เจ้าลูกโซ่แบ็คขวาดีกรีทีมชาติไทยได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงเป็นเกมที่สิบติดต่อกันในตำแหน่งแบ็คซ้ายอย่างต่อเนื่องเช่นเดิมในเกมที่ทีมนั้นต้องเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ เอฟ ซี ลอสกิลเมื่อคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมาและมาพูดถึง detail เกมคู่นี้กันเกมนี้เจ้าบ้าน โอ บี เป็นฝ่ายขึ้นนำไปก่อนจากทางด้านของลุยเซียสดอนดิสันนาทีที่ยี่สิบเก้าก่อนจะหนีเพิ่มเป็นสองประตูต่อศูนย์จากแม็กซ์เอ็ดดัมในนาทีที่สี่สิบสองก่อนจะจบครึ่งแรกไปที่สกอร์สองประตูต่อศูนย์กลับมาเล่นต่อในครึ่งเวลาหลังเป็น เอฟ ซี ลอสกิลที่เปลี่ยนตัวแล้วได้ผลและมารัวสองประตูรวดจากอังเดสมารุปนาทีที่สี่สิบแปดและอังเดสฟาสเตอร์นาทีที่ห้าสิบเอ็ดเกมกลับมาเท่ากันที่ สองสอง ก่อนที่เจ้าบ้านนั้นต้องเปลี่ยนเกมบ้างก่อนที่จะได้ประตูชัยจากทางด้านของลุยเซียสดอนดิสันที่มายิงประตูที่สองให้กับตนเองกลายเป็นประตูขึ้นนำและกลายเป็นประตูชัยในเกมนี้ส่งเจ้าบ้านโอบีโอเรนเซ่นั้นเฉือนเอาชนะ เอฟ ซี ลอสกิลไปด้วยสกอร์สามประตูต่อส อง ทำให้ โอ บี โอเดนเซ่นั้นคะแนนมีเพิ่มเป็น ยี่สิบแปด คะแนนหลังจากฝูงของศึกลีกรองของเดนมาร์กนำรองจากฝูงของตารางอยู่ เก้า คะแนน และเป็นทีมเดียวของลีกที่ยังคงไร้พ่ายอยู่ณขณะนี้ ส่วนผลงานของลูกโซ่ในเกมนัดนี้เขาลงเล่นไปทั้งหมด เก้าสิบ นาทีเต็ม และทำผลงานได้ดีในระดับหนึ่งทั้งการเล่นเกมรุกและเกมรับ โดยเฉพาะสถิติในการดวลชนะ หนึ่งต่อหนึ่ง ที่ชนะไปถึง สิบ จาก สิบเก้า ครั้ง มีจังหวะเลี้ยงผ่านบอล สี่ จาก เจ็ด ครั้ง และได้คะแนนความสามารถในเกมนี้ไป หกจุดเก้า คะแนน ส่วนเกมนัดถัดไปของโอบีเรนเซ่นั้นจะต้องเล่นในเกมลีกรองของเดนมาร์กนัดที่ สิบเอ็ด ของฤดูกาล โดยโอเดนเซ่จะต้องออกไปเยือนคอเลง ไอ เอฟ ในคืนวันศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน เวลาเที่ยงคืนตรงตามเวลาประเทศไทย แฟนๆฟุตบอลชาวไทยสามารถช่วยส่งกำลังใจให้เจ้าลูกโซ่ให้พาทีมต้นสังกัดโอบีเรนเซ่กลับสู่ลีกสูงสุดของเดนมาร์กกันอีกครั้งให้ได้นะครับผมเรามาต่อกันที่ลีกล่างของเยอรมันกับทางด้านของเจ้าไม้ชิติพลคีรมกองหน้าดาวรุ่งทีมชาติไทยที่เพิ่งเปิดตัวกับต้นสังกัดใหม่อย่างเชเวนอัลสบวกทีมในลีกาสี่ของเยอรมัน โดยเมื่อเกมในนัดสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานั้นเป็นเกมนัดที่สิบของฤดูกาลที่ทีมเชเวนอัลสบวกของเจ้าไม้ต้องออกไปเยือนกรอยเทอร์เฟิร์สโดยในเกมนัดนี้นั้นเจ้าไม้ได้ออกสตาร์ทเป็นเสร็จผู้เล่นตัวจริงของทีมสามนัดติดต่อกัน ในเกมครึ่งเวลาแรกเป็นเจ้าบ้านที่ทำได้ดีกว่าเล็กน้อย แต่ทั้งสองฝั่งก็มีจังหวะทำเกมบุกใส่กันทั้งคู่ แต่ไม่เฉียบคมมากพอทำให้จบครึ่งแรกที่สกอร์ ศูนย์ศูนย์ กลับมาเล่นต่อในครึ่งเวลาหลัง เป็นทางฝั่งของเจ้าบ้านนั้นมาได้ประตูขึ้นนำจากทางด้านของดานิเอลอัตลุงในนาทีที่ ห้าสิบเจ็ด ของเกม ก่อนที่หลังจากนั้นในนาทีที่ หกสิบสาม เจ้าไม้ชิติพลคีรมนั้นจะได้จังหวะยิงจากความผิดพลาดในแนวรับของเจ้าบ้านที่จับบอลไม่อยู่ บอลไหลมาทางทางเจ้าไม้เลี้ยงเข้าไปยิงจ่อๆแต่กองหลังอีกคนหนึ่งวิ่งเข้ามาบล็อกได้ทันทำให้เจ้าไม้นั้นพลาดโอกาสทองไปแบบน่าเสียดายก่อนที่นาทีที่ เจ็ดสิบสี่ ของเกมจะมาได้ลุ้นอีกหนหนึ่งจากจังหวะทำเกมทางฝั่งซ้ายก่อนปาดบอลไปที่เสาแรกให้กับเจ้าไม้วิ่งมาสกิดหลอกให้กับลาสมุสแฟกเลอร์สตัมกองหน้าตัวสำรองวิ่งมาแปด้วยขวาโล่งๆหน้ากรอบหกหลาข้ามคานออกไปแบบน่าเสียดายทำให้ทางด้านของทีมเยือนนั้นไม่สามารถทำประตูตีเสมอได้จบเกมเป็นทางด้านของกรอยเทอร์เฟิร์สสองนั้นเปิดบ้านเฉือนเอาชนะชวาเบนอัลส์บวกไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์ด้วยความพ่ายแพ้ในเกมนี้ทำให้ทีมชวาเบนอัลส์บวกนั้นยังคงมีอยู่ สิบห้า คะแนนจาก สิบ นัดตามเดิมหล่นมารั้งอันดับที่ เจ็ด ของตาราง ส่วนเจ้าไม้ชิติพงษ์คีรมนั้นในเกมนี้ได้อยู่ในสนาม เก้าสิบ นาทีเต็ม และพลาดได้ประตูและแอสซิสต์ไปแบบน่าเสียดายสุดๆ ส่วนโปรแกรมนัดถัดไปของทีชวาเบนนั้นจะเป็นเกมที่ได้กลับไปเล่นในบ้านต้อนรับการมาเยือนของอิลเลอร์ทิเซนในวันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด กันยายน เวลาเที่ยงคืนตรงตามเวลาประเทศไทย แล้วมาดูทางฝั่งของลีกรองของสเปนกันบ้างกับจูดซุนซับเบลศูนย์หน้าลูกครึ่งไทยอังกฤษที่เพิ่งย้ายจากท็อตแนมฮอตสเปอร์ไปยังกอร์โดบาทีมในซูกุนดาสเปนที่มีโปรแกรมสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเป็นเกมที่กอร์โดบานั้นต้องออกไปเยือนฮุเอสกาโดยเกมนัดนี้นะจูดเบลเริ่มจากการเป็นตัวสำรองของทีมโดยเกมนี้เป็นทางฝั่งของเจ้าบ้านที่เริ่มเกมมาแบบเงียบๆแต่ก็มาขึ้นนำเร็วจากจุดโทษของออสการ์เซียบานาทีที่ สิบสาม หลังจากนั้นทางด้านของเอสกานั้นก็มารัวเพิ่มอีกสองประตูจากทางด้านของคัวกิมุนยอสนาทีที่ ยี่สิบเก้า และแซจีแอเลสนาทีที่ ส สามสิบเอ็ด แต่ยังดีในช่วงท้ายครึ่งแรกทีมเยือนมาได้ประตูไล่ตีตื้นขึ้นมาจากอเดสันมาตินนาทีที่ สี่สิบสี่ ไปจบครึ่งแรกนั้นกอโดบาทีมเยือนตามหลังอยู่ สามหนึ่ง ต่อมาในครึ่งเวลาหลังนั้นทางด้านของเจ้าบ้านโอเอสกามาได้ประตูปิดกล่องจากทางด้านของคอดี้มาตินนาทีที่ แปดสิบเก้า ของเกมทำให้เจ้าบ้านนั้นหนีเพิ่มเป็น สี่หนึ่ง แล้วก็จบเกมไปที่สกอร์นี้ เป็นทางด้านของกอโดบ้านั้นบุกไปแพ้โอเอสกาไปด้วยสกอร์ สี่ประตูต่อหนึ่ง กอโดบ้าในขณะนี้นะมีเพียง ห้า คะแนนตามเดิมหล่นไปอยู่อันดับที่ สิบแปด ของตาราง แต้มอยู่เหนือโซนตกชั้นเพียงแค่ หนึ่ง คะแนนเท่านั้น ส่วนทางฝั่งของจูดเบลนั้นในเกมนัดนี้เขาได้โอกาสลงสนามในนาทีที่ เจ็ดสิบห้า ของเกม สิบห้า นาทีที่เขาอยู่ในสนามนั้น เจ้าตัวมีสถิติการดวลชนะ หนึ่งต่อหนึ่ง ไปทั้งหมด หนึ่ง จาก หนึ่ง ครั้ง และจ่ายบอลสำเร็จ สาม จาก หก ครั้งเท่านั้น และได้คะแนนความสามารถไปเพียงแค่ หกจุดสอง คะแนนเท่านั้น โดยเกมนัดถัดไปนั้นจะเป็นเกมเซกุนด้าที่คอร์โดบานั้นจะต้องเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเลสซิ่งเดอเฟอร์รทีมจากโซนตกชั้นอันดับที่ ยี่สิบเอ็ด ของตารางในคืนวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า กันยายน เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาประเทศไทย เรามาเอาใจช่วยให้จูดเบลทำงานให้ดีกับต้นสังกัดใหม่ในสเปนกันนะครับผม เรามาทางฝั่งของลีกเอเชียกันบ้าง มาเริ่มกันที่เจ้าเช็คซูโรสารชาติตัวรุกของทีโคเรซัปโปโรที่ในเกมนัดนี้ได้ออกสตาร์ทเป็นเซตผู้เล่นตัวจริงของทีมอย่างต่อเนื่อง โดยเกมที่ซัปโปโรนั้นที่กำลังดิ้นรนหนีตกชั้นต้องออกไปเยือนจ่าฝูงน้องใหม่ไฟแรงอย่างทางด้านของเมดาเซเวียในศึกเจลีกนัดที่สามสิบเอ็ดของฤดูกาลโดยเกมนัดนี้นั้นต่างฝ่ายต่างเจาะทางด้านของเกมรับของทั้งสองทีมไม่เข้าทำให้ทั้ง เก้าสิบ นาทีนั้นจบลงไปด้วยสกอร์ ศูนย์ประตูต่อศูนย์ โดยหนึ่งคะแนนในเกมนี้นั้นทำให้คเรซัปโปโรนั้นเก็บเพิ่มเป็น ยี่สิบหก คะแนนรั้งอยู่อันดับที่ สิบเก้า ของตารางตามเดิม ตามหลังโซนปลอดภัยโชนาเบลมาเน่อยู่ หก คะแนน ส่วนเจ้าเช็คสุรสารชาตินั้นในเกมนัดนี้ลงเล่นไป เก้าสิบ นาทีเต็ม แต่ยังไม่สามารถช่วยให้ทีมได้มากนัก แต่ยังมีมุมดีอยู่บ้างทั้งสถิติจ่ายบอลสำเร็จ สามสิบเอ็ด จาก สามสิบเอ็ด ครั้ง และยังมี key pass อีกหนึ่งครั้ง และมีจังหวะกล้าเล่นเลี้ยงกินตัวมาจากกลางสนามก่อนไหลให้กับโทโมกิคอนโดได้ยิงอยู่นาทีที่ สามสิบ และมีจังหวะตัดสินใจยิงไกลในช่วงทดเจ็บ แต่สุดท้ายบอลก็เหินข้ามคานออกไปแบบน่าเสียดาย ทำให้คะแนนความสามารถในเกมนี้ของเจ้าเช็คนั้นอยู่ที่ หกจุดแปด คะแนน โดยสำหรับโปรแกรมแมตช์ถัดไปของคอเรซัปโปโรนั้นจะต้องเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเกียวโตซังงะในวันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด กันยายน เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาตามเวลาประเทศไทย มาพูดถึงเจ้าเช็คกันแล้วมาพูดถึงเจ้าบุ๊กกันบ้างสถานการณ์ตอนนี้ก็ยังถือว่าไม่ค่อยสู้ดีมากนักสำหรับเจ้าตัวที่ยังไม่มีชื่อในเกมนี้อย่างต่อเนื่องมีเพียงแค่ได้โอกาสลงสนามในเกมอุ่นเครื่องที่พบกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดไปสิบนาทีเท่านั้นโดยเป็นเกมสุดสัปดาห์ที่อุระวะเรดไดมอนด์นั้นต้องเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ เอฟ ซี โตเกียวโดยเกมนัดนี้นั้นเป็นทางด้านของทีมเยือนที่เริ่มเกมมาได้ดีกว่าและขึ้นนำเร็วตั้งแต่นาทีที่เก้าจากจังหวะที่ริคิโตะอิโนเวะสกัดเข้าประตูตัวเองทำให้ เอฟ ซี โตเกียวนั้นออกนำหนึ่งประตูต่อศูนย์หลังจากนั้นนาทีที่สิบเจ็ดทางด้านของทีมเยือน เอฟ ซี โตเกียวนั้นมาได้จุดโทษและเป็นทางด้านของเรโตรอารากิสังหารเข้าไปทำให้ทีมนั้นหนีห่างเป็น ศูนย์สอง หลังจากนั้นทั้งสองทีมทำอะไรกันไม่ได้จบเกมไปทางฝั่งของ ทีม เอส ซี โตเกียวนั้นบุกมาเอาชนะอุราวะเรดไดมอนด์ไปด้วยสกอร์ศูนย์ประตูต่อสอง แม้เจ้าบ้านยังมี สามสิบเก้า คะแนนตามเดิม หล่นไปรั้งอันดับที่สิบเอ็ดของตารางสำหรับโปรแกรมนัดถัดไปของอุราวะเรดไดมอนด์นั้น จะต้องออกไปเยือนแชมป์เก่าอย่างวิสเซลโกเบในวันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด กันยายน เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาตามเวลาประเทศไทย แล้วมุดมาพูดถึงทางฝั่งของเจลีกวันกันแล้วมาพูดถึงเจลีกทูกันบ้างสำหรับพี่ตังสารัชอยู่เย็นที่ในสัปดาห์นี้นั้นทีมเรนฟายามากุจิบุกไปเยือนเจฟยูไนเต็ดชิบะทีมคู่แข่งโควต้าเพย์ออฟโดยในเกมนัดนี้นั้นพี่ตังกลับมามีชื่อเป็นตัวสำรองในรอบ สี่ เกมในเกมนัดนี้เจ้าบ้านเป็นฝ่ายขึ้นนำไปก่อนในช่วงท้ายครึ่งแรกจากทางด้านของฮิฮิโร่โคโมรินาทีที่ สี่สิบสามในครึ่งเวลาหลังเริ่มออกรถออกชาติมากขึ้นหลังจากเจ้าบ้านหนีเป็น สองศูนย์ จากอากิยุกิโยโยยามะนาทีที่ ห้าสิบเอ็ด ทำให้ทีมเยือนต้องเริ่มเปลี่ยนเกมและส่งพี่ตังสารัชอยู่เย็นลงมาในทีที่ ห้าสิบหก ของเกม โดยหลังจากนั้นทีมเยือนก็พยายามเดินหน้าบุกเข้าใส่ก่อนจะมาได้ประตูไล่มาเป็น สองประตูต่อหนึ่ง ในช่วงท้ายเกมจากทางด้านของโนริโยชิซากาอินาทีที่ แปดสิบหก แต่ช่วงทดเจ็บเจ้าบ้านก็มาได้ สอง ประตูปิดกล่องจากทางด้านของฮิอิโร่โคโมริที่ซัดคนเดียว สอง ประตู ในนาทีที่ เก้าสิบบวกสาม และ เก้าสิบบวกเจ็ด ทำให้จบเกมเป็นเจฟยูไนเต็ดชิบะนั้นเปิดบ้านเอาชนะเรโนฟายามากุจิไปด้วยสกอร์ สี่ ประตูต่อหนึ่ง จากการที่ทีมเรโนฟานั้นเก็บแต้มเพิ่มไม่ได้ทำให้พวกเขานั้นยังคงมีอยู่ สี่สิบเจ็ด คะแนนตามเดิม ร่วงลงมาอยู่อันดับที่ เก้า ของตาราง โดยมีแต้มตามหลังโซนเลื่อนชั้นอัตโนมัติเพิ่มเป็น ยี่สิบสาม คะแนน ไม่สามารถไล่ตามทันได้แล้ว และถูกแย่งโควต้าเพย์ออฟเลื่อนชั้นไปเป็นที่เรียบร้อย และมีแต้มห่างอยู่ สอง คะแนน ส่วนเกมนัดถัดไปของทีมเรโนฟายามากุจินั้นจะลงเล่นในรายการเอเพอร์สครับ โดยการบุกไปเยือนโกเอ็มอาร์เอฟมารินอสที่จะเจลิวันในวันพุธที่ ยี่สิบห้า กันยายน เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาประเทศไทย เรามาพูดถึงทางฝั่งของเจลีกทีกันบ้างสำหรับทางด้านของแพทริกกุสซับสันศูนย์หน้าลูกครึ่งทีมชาติไทยที่ถูกส่งไปเล่นให้กับนาราคับในซีซั่นนี้ โดยหลังจากผ่านสัปดาห์ทีมชาติที่ผ่านมานั้นแพทริกกุสซับสันเพิ่งไปโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมกับทีมชาติไทยในเวียดนามทำให้เจ้าตัวนั้นต้องออกสตาร์ทจากนักสำรองไปก่อนเป็นนัดที่สองติดต่อกันแล้ว โดยเกมนัดสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเป็นเกมที่นาราคับนั้นเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเตเกวาจามิยาซากิโดยในเกมนัดนี้นั้นนาราคับที่เป็นฝ่ายขึ้นนำเร็วจากฮายาโตะโฮริอุจินาทีที่เก้า ยูมะซัสึโอกะก็มาทำประตูเสมอให้กับทีมเยือนนาทีที่ ยี่สิบสี่ ก่อนที่ยูกิโอคาดะจะมาทำประตูเพิ่มให้ทีมนั้นขึ้นนำอีกหนหนึ่งนาทีที่ สี่สิบห้า ไม่จบครึ่งแรกนั้นนาราคับเป็นฝ่ายออกนำไปก่อน สองประตูต่อหนึ่ง ต่อมาในครึ่งเวลาหลังก็เป็นทางฝั่งของเจ้าบ้านนาราคับนั้นที่รักษาสกอร์ออกนำเอาไว้ได้ และเกมทำท่าจะจบที่สกอร์นั้น แต่ในช่วงทดเจ็บของครึ่งเวลาหลังกองกลางของนาราคับอย่างทางด้านของโยตะชิโมกาวะมาโดนใบเหลืองที่สองเป็นใบแดงไล่ออกจากสนามไปทำให้หลังจากนั้นทีมเยือนก็โหมบุกอย่างหนักจนมาได้ประตูเสมอจากฮิคารุเอนโดนาทีที่ เก้าสิบบวกหก ทำให้สุดท้ายนั้นจบเกมเสมอกันไป สองประตูต่อสอง โดยเกมนัดนี้นั้นแพทริกกุสซับสันถูกส่งลงสนามเป็นตัวสำรองนาทีที่ แปดสิบเจ็ด ของเกม สาม นาทีที่เจ้าตัวลงสนามนั้นไม่สามารถช่วยให้ทีมนั้นคว้าชัยชนะได้เลยทำให้ทางด้านของนาราคับนั้นยังคงอยู่อันดับที่ สิบแปด ของตารางตามเดิม มีอยู่ ยี่สิบแปด คะแนน ต้องดิ้นรนหนีตกชั้นต่อไป ส่วนโปรแกรมนัดต่อไปของนาราคับนั้นจะต้องบุกไปเยือนทางด้านของมัตสึโมโตะยามากะในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า กันยายน เวลาเที่ยงตรงตามเวลาประเทศไทย เราพูดถึงนักเตะไทยทางฝั่งของประเทศญี่ปุ่นกันแล้ว มาพูดถึงทางฝั่งของประเทศอินโดนีเซียกันบ้าง เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานั้นทางด้านของเอเลียสดอเราะลงเล่นในศึกบอลอินโดนีเซียซูเปอร์ลีกานัดที่ หก ของฤดูกาล ในเกมที่บาลียูไนเต็ดนั้นต้องบุกไปเยือนมารุตยูไนเต็ด ซึ่งเอเลียสยังคงรักษามาตรฐานได้ดีอย่างต่อเนื่องออสตาเป็นตัวจริงอย่างต่อเนื่องเต็มเกม เก้าสิบ นาทีอีกหนึ่งเกม แต่น่าเสียดายนะที่ทีมต้องมาโดนเจ้าบ้านยิงนำไปก่อนจากยันซายูรีนาทีที่ สี่สิบเอ็ด แต่หลังจากนั้นบาหลีก็มารัวสี่ประตูรวดจากทางด้านของโอนโกของกาซิโอไซนาทีที่ สี่สิบห้าบวกหนึ่ง ต่อด้วยสามประตูในครึ่งหลังของไอมอตติโตนาทีที่ หกสิบเจ็ด มูฮัมหมัดลักมานาทีที่ แปดสิบสอง และอิรฟานจายานาที เก้าสิบบวกสิบสอง ในเกมนัดนี้นั้นเจ้าบ้านมาโดนใบแดงในช่วงทดเจ็บจากตัวสำรองทัตสึโร่นำกามาสึนาทีที่ เก้าสิบบวกสาม ทำให้จบเกมบาหลียูไนเต็ดนั้นบุกมาพลิกแซงรัวเอาชนะไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อสี่ คว้าสามคะแนนสำคัญขยับเพิ่มเป็น สิบเอ็ด คะแนนขยับไปอยู่อันดับที่สี่ของตาราง ส่วนนัดถัดไปของบาหลียูไนเต็ดนั้นจะต้องกลับไปเล่นในบ้านต้อนรับการมาเยือนของ พี เอส บาริโตปูเตราในคืนวันศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาประเทศไทย และทั้งหมดนี้ก็คือหลังเกมของนักเตะไทยที่ไปค้าแข้งอย่างต่างแดนประจำสุดสัปดาห์นี้นะครับผม ในสัปดาห์หน้าพวกเขาจะมีผลงานเป็นอย่างไร สามารถติดตามกันได้ในคลิปหน้านะครับผม ถ้าเพื่อนๆอย่างไรก็สามารถพิมพ์บอกกันได้ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผม ทีนี้เพื่อนๆก็อย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ